Critical Ops Reload อีกหนึ่งเกมมือถือแนว FPS มาใหม่ล่าสุด แบบมุมมองบุคคลที่ 1 ได้ประกาศเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว Critical Ops Reload เป็นเกมมือถือแนว 3D FPS ที่เคยเปิดตัวในปี 2015 และได้รับความนิยมจนมียอดดาวน์โหลดกว่า 50 ล้านดาวน์โหลด ซึ่งตัวเกมจะเป็นตัวเกมเวอร์ชันใหม่ของเกม Critical Ops ซึ่งเคยได้รับความนิยมจากทั่วโลกมาก่อนแล้ว สำหรับเกม Critical Ops เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ได้รับคำชมอย่างเลื่องลือ เป็นอย่างมากในหมวดเกมแนวทหาร และถูกยกย่องให้กลายเป็นตัวแทนเกมแนว FPS ของมือถือนั่นเอง และล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าได้มีกำหนดจะเปิดตัวภายในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ และเพื่อการเฉลิมฉลองการเปิดตัวทาง NHN ก็ได้เตรียมสกินปืนสุดงดงามอย่าง MP7 Gold Snake และกล่องสกินอาวุธไว้เป็นรางวัลแก่ผู้เล่นที่ลงทะเบียนล่วงหน้า พร้อมกับอีเวนต์อีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารล่าสุด รวมไปถึงข้อมูลของตัวเกมได้ที่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยครับ